ขอโทษครับไอ้นี่เขาเรียกคลองอะไรครับคลองประปาหรือว่าคลองมหาสวัสดิ์เนี่ย คลองอ๋ออันเดียวกันใช่ไหมฮะ ครับผมขอบคุณมากครับ จะไปถึงคลองมหาสวัสดิ์ก่อนมืดหรือเปล่าวะ ที่จริงถ้าเมื่อกี้ไม่เปลี่ยนเส้นทางก็คงออกคลองมหาสวัสดิ์ได้ละ ที่เผอิญไม่อยากไปเส้นนั้นต่อ แถวนี้จะมีรถสองแถวให้บริการ วัด ไตรรักสามัคคี ครับสวัสดีครับ ขอโทษครับไอ้นี่เขาเรียกคลองอะไรครับคลองประปาหรือว่าคลองมหาสวัสดิ์เนี่ย คลองอ๋ออันเดียวกันใช่ไหมฮะ ครับผมขอบคุณมากครับ พอดีมาสำรวจผมไม่เคยผมไม่เคยมาแถวนี้เหมือนกันนะ
อ๋อครับมีทางหน้าปั่นเยอะผมก็ปั่นอยู่ครับ
เมื่อกี้ปั่นมาทาง วัดไอ้ไอ้ทางทางถนนไอ้ ลาดปลาดุกโอ้โห
รถเยอะมากอันตราย
เส้นนี้รถเยอะมาก เส้นนี้เส้นนี้ก็เยอะแต่ว่า
คือ
สุดท้ายก็มาถึงจนได้ โอ้บรรยากาศดี สวย เขาบอกว่าถ้าเป็นวันปกติจะมีคนมาปั่นจักรยานกันเยอะ แต่พอดีช่วงนี้หยุดกัน วันนี้วันที่หนึ่งมกราคมวันปีใหม่สองห้า หกห้า คนไปเที่ยวกัน ไม่รู้ว่าควรจะปั่นเลนไหนดี ถ้าฝั่งนู้นจะเป็นทางลูกรัง ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ทางข้างหน้าดูเหมือนจะมีหมาวิ่งไล่มอเตอร์ไซค์คันเมื่อกี้ โอ้จะไล่จักรยานด้วยหรือเปล่าวะ วันนี้เป็นวันเริ่มต้นปีที่มีความสุขมาก ได้มาปั่นจักรยานที่นี่ ไม่เคยมาปั่นสักทีหนึ่ง น่าจะมีคนจัดทริปมา สมัยก่อนไม่มี ไม่เคยมาร่วมกับเขา ส่วนใหญ่จะปั่นกันในเมือง สะพานชัน ครับ สวัสดีครับ โอ้ จะรีบขี่ไปไหนเนี่ย อ๋อ เจอแถบลดความเร็วครับ รถจอดกันเยอะฮะ ตรงนั้นมีอะไรวะ น่าจะเป็นร้านอาหาร เอ่อเขามาฉลองปีใหม่กัน บรรยากาศดีจัง